สวัสดีครับเพื่อนร่วมธุรกิจที่รักทุกท่านนะครับ ที่ขายของบนเว็บไซต์ eBay ทุกท่านนะครับ วันนี้เอกออนไลน์สายชิวก็จะมีประสบการณ์มาแชร์ให้กับเพื่อนๆนะครับ ผมเป็นประสบการณ์ที่แบบ มีเพื่อนในกลุ่ม LINE นะครับ คือเขาไม่สามารถลงสินค้าได้นะครับ ผมก็เลย ทำไมถึงลงไม่ได้นะอะไรเงี้ยผมก็เลยลองมาลงสินค้าใหม่ดูนะครับ สร้าง listing ใหม่เลยนะครับผม นะสินค้าที่ผมจะลงนะครับก็คือตัวนี้ นะก็คือตัวนี้เลยนะครับผมก็คืออันนี้ผมจะ ไม่ได้ลงรายละเอียดให้กับเพื่อนๆนะครับ นะก็ทำตาม keyword ประมาณนี้เลยนะครับก็ก๊อป keyword อะไรนี้ประมาณนี้เลยนี่เป็นสินค้าอันนี้ของคนไทยนะถ้าเกิดว่าเป็นร้านค้าของเพื่อนท่านใดผมก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมก็คิดซะว่าเป็นวิทยาทานให้กับเพื่อนๆร่วมธุรกิจด้วยกันนะครับผม คุณเบนจามานะครับเขาบอกว่าเขาลงไม่ได้นะครับผมก็อาจจะเป็นเพราะว่าคือไม่แน่ใจนะครับคือเน็ต มีปัญหาหรือเปล่านะครับผมปกติเนี่ยคือ เขาบอกว่าคือเวลาใส่item specific ตรงเนี้ย เขาจะใส่ไม่ได้ นะครับผมก็ไม่แน่ใจนะครับก็คือแบบเขา ตรงเนี้ยเขา ทำให้เป็นภาษาไทยหรือเปล่าแต่ผมก็ลองดูแล้วนะครับก็ แปลงเป็นภาษาไทยเนี่ยคือก็ยังสามารถที่จะใส่ได้นะ แต่ว่าเป็นใส่เราก็จะใส่เป็นภาษาอังกฤษนะครับผมประมาณนี้ เนาะ แล้วก็ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับเวลาเพื่อนๆลงสินค้าใหม่ครับ listing สินค้าใหม่ครับ ให้เพื่อนๆลงมาตรงนี้ครับตรง payment นะครับบางทีมันอาจจะแบบเป็น option อะไรประมาณนี้นะครับ ให้เพื่อนๆถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะให้ ทำการประมูลสินค้าก็อาจจะไม่ต้องเปลี่ยนตรงนี้ นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าจะทำ ขายเป็น buy it now เป็นแบบ fix price ก็เปลี่ยนนะครับผม ก็รอโหลดแป๊บหนึ่งนะครับผมแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ ตรงนี้ก็ยังเป็นoption payment อยู่ใช่ไหม option payment อยู่ก็ปรับซะนะครับผม อ้าวทำไมไม่ได้เลยเนี่ย option No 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 ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยว ยังไงเดี๋ยวผม กลับไปแก้ทีหลังนะครับผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้มันหายไปไหนนะ อ่ะนี่เห็นไหมมาแล้วนะครับก็ไปก็คลิกนะครับผมก็คลิกเป็น Buy Now อะไรให้เรียบร้อยนะครับผมนะ แล้วนะครับคือ ตัวผมจะลงสินค้าตัวนี้นะซึ่งนะครับบางคนก็คืออันนี้จะตอบคำถามในลักษณะคือที่ว่า ถ้าเกิดเราขายแพงกว่าคนอื่นเนี่ยจะขายได้ไหมเนี่ยครับสินค้าตัวนี้ก็8เหรียญนะครับเป็นสินค้าตัวเดียวกันนะครับผมอันนี้ก็12เหรียญแถมมีค่าขนส่งด้วยนะ นะอันนี้5เหรียญเป็นของคนไทยเป็นร้านขายของคนไทยนะครับเขาขายได้100กว่าโซละผมก็เลย ลองค้นหาดูนะครับ ทีนี้เราจะลองมาดูซิว่า ถ้าเกิดว่าเราขายแพงกว่า5เหรียญเนี่ย 5.99 เหรียญเนี่ยจะขายได้ไหม นะ ผมก็ลองกดโซลงไปนะครับ พอกดโซลงไปเนี่ย โอเค เราก็เลื่อนลงมานะครับ5เหรียญนะครับขายได้เมื่อวันที่ นะครับ11นะครับผม เลื่อนลงมาอีกเลื่อนลงมาอีกนะครับผมก็ค่อยๆหาไปเรื่อยๆนะครับผม จะเจอไหมเอ่ย นี่เห็นไหมขายได้วันที่11เหมือนกันนะครับผม คือ มันอยู่ที่ว่า เพื่อนๆนะเพื่อนๆทำ keyword อย่างไรแล้วก็เป็นลักษณะว่า มี story ให้กับสินค้าไหมหรือว่า ถ่ายรูปสินค้าเองหรือเปล่าเช่น ถ่ายรูปสินค้าเองแล้วก็แบบคืออาจจะเป็นลักษณะว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอยู่ใกล้ๆกับร้านค้านะครับพออยู่ใกล้ๆกับร้านค้าแล้วเราก็ไปขอเขาถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยคือมีสินค้าแสดงให้ลูกค้าเห็นว่าเรามีสินค้าอยู่ในมือพร้อมส่งทันทีอะไรประมาณนี้นะประมาณนี้แล้วก็รู้สึกว่าตรงเนี้ยเขาจะเป็นแบบลักษณะ Standard Shipping นะครับผมเราก็ อาจจะเพิ่มราคาได้ในลักษณะคือ ใช้แบบคือขนส่งให้เร็วขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับผมก็สรุปว่าคือถ้าเกิดว่าเรา ขายแพงกว่าคนอื่นนะครับเราก็ทำอะไรที่ให้มันแตกต่างนะครับผม แล้วทีนี้เนี่ยเราจะหาสินค้าจากเนี่ยตรงไหนเราก็เอา keyword นะครับไปค้นหานะครับใน Shopee นะครับนี่เห็นไหมก็เจอนะครับเยอะแยะเลยนะครับผมเนี่ย เข้าไปค้นหาดูนะครับก็เยอะแยะมีเยอะแยะเลยนะครับมีทั้งต่างประเทศทั้งในไทย นะครับผมถ้าเป็นร้านไทยก็จะเป็น เมื่อกี้ผมยังเจออยู่ นะ จะมีร้านไทยอยู่นะครับ ตัวละประมาณ25 บาทนะครับผม หรือไม่ก็นะครับใน AliExpress นะ ใน AliExpress นะครับ แต่ผมเดา นะครับร้านนี้นะครับ ร้านที่ขาย 5.99 เนี่ย เขาอาจจะคือส่งแบบพัสดุย่อยทางอากาศ ก็คือแบบ มีไม่สามารถติดตามพัสดุได้อะไรประมาณนี้นะครับผมหรือ นะครับก็คือหรืออาจจะ drop จาก AliExpress นะก็คือ drop จาก AliExpress นะครับไปส่งแล้วก็คือแบบถ้าเกิดว่า เป็นลักษณะว่า ถ้าเกิด สินค้าไม่ถึงมือลูกค้า ลูกค้าขอคืนเงินมาก็คืนเงินให้ไปเลยอะไรประมาณนี้ นะครับผม นะอาจจะไม่ได้ใส่ tracking อะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ผมเดานะจากประสบการณ์นะครับผม ก็ นะครับก็สินค้าที่ผมจะลงนะครับก็คือตัวนี้นี่แหละนะเพื่อนๆก็ลองหาดูนะครับผมอันนี้คือแบบผม เขาเรียกเผยไตแบบคือแบบไม่รู้ว่าจะเผยยังไงแล้วจริงๆนะครับก็คือบอกให้หมดเปลือกเลยนะครับสำหรับคือยังไงให้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆจริงๆเลยนะครับผมไม่มีกั๊กไม่มีอะไรเลยทั้งสิ้นบอกจากประสบการณ์ ล้วนๆเลยนะครับสังเกตดูได้ว่าผมจะไม่มีคลิปไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับผมพูดจากประสบการณ์ล้วนๆเลยนะครับผม นะครับ วันนี้เอกออนไลน์สายชิว ยังแป๊บหนึ่งถ้าสมมติว่าเพื่อนๆนะครับหลายๆคนอาจจะลืมไปแล้วนะครับผมถ้าเพื่อนๆนะครับต้องการวิดีโอจาก สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ต้องการวิดีโอใน AliExpress นะครับ เทคนิคนี้ผมก็คือไม่ได้ใช้นานแล้วนะครับก็อาจจะลืมไปบ้างนะครับผม ก็คลิกตรงนี้นะครับผมแล้วก็ตรงด้านล่างเนาะเสร็จแล้วมันจะขึ้นมาอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วคลิกตรงนี้ครับ แล้วก็คลิก ปั๊บนะครับคลิกขวานะครับให้เป็นสีฟ้าแล้วก็เปิด นะครับผมนี่แล้วจะมีจุด3จุดเห็นไหม นะครับก็กดดาวน์โหลดได้เลย นะครับผมอันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆอีกเทคนิคหนึ่งนะครับซึ่ง ผมก็เกือบจะลืมไปแล้วเหมือนกันนะครับผมถ้าเกิดว่าใครต้องการวิดีโอนะ สำหรับวันนี้ก็เอกออนไลน์สายชิวก็มีเทคนิคประมาณนี้นะครับถ้าใครเห็นว่ามีประโยชน์อย่างไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด ฝาก LINE กลุ่มด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้เอกออนไลน์สายชิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอให้ เพื่อนๆมีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยด้วยกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ